คำว่าพระโสดาบันเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน เมื่อถึงกระแสพระนิพพานเข้าเขตพระนิพพานแล้วไม่กลับถอยหลังอีก และคนที่เป็นพระโสดาบันกรรมฐานไม่เสื่อม วิธีปฏิบัติตนเพื่อเป็นพระโสดาบันก็คือหนึ่ง เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความมั่นใจ ไม่เสื่อมคลายไม่สงสัยในความดีของท่าน ประการที่สองทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ประการที่สามไม่ลืมความตาย ที่ว่าเราจะตายเมื่อไรก็ตามในเมื่อเรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ที่ศีลห้าเป็นเครื่องป้องกันอบายภูมิเราตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้น อย่างนี้ท่านทั้งหลายตายเมื่อไรจะไปนิพพานทันทีก่อนจะไปนิพพานก่อนจะตายวันนั้นจะเป็นพระอรหันต์ก่อน